สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเยือนแพน้าเอกโอโซนนะครับ กับแก๊ง
Fishing Indy Thailand
ครับ
วันนี้เรามากันครบแก๊งเลย
ครับวันนี้ลง
ก็
เป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้มารวมตัวกันครบ วันนี้จะมาลองดูกันที่ว่าวันนี้จะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ประเดิมตัวแรกไปแล้ว
ก็วันนี้เราอยู่กับเจ้าของแพด้วย เดี๋ยวให้เจ้าของแพมาชี้แจงรายละเอียดว่า แพราคาเท่าไหร่บ้างหรือว่ามีอะไรบ้าง
โอเคครับ ครับ
มีเครื่องของใช้ยังไงครบครันยังไงบ้าง
ครับผม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคานะครับจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ พัดลมไม่รวมแอร์ วันละ 1,000 บาท
1,000 บาท
รวมแอร์ 1,400 บาท ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่เอาแอร์ 1,200 บาท
ที่นี่มีแอร์ด้วยนะครับ
รวมแอร์ นะครับ มีห้องแอร์ รวมแอร์ 1,600 บาท สำหรับของใช้ในครัวนะในแพนะครับ ครัวเราก็จะมีเตาปิ้งย่าง มีเครื่องครัวหม้อหุงข้าว กระติกน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำจะอยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ กระชังปลาที่ตักมีครบ ลูกค้าแค่เตรียมคันเบ็ดกับเหยื่อมาแค่นั้นครับ
แล้วช่วงนี้ปลาเป็นไงบ้าง
ตอนวันนี้ต้องลุ้นนะครับ วันนี้ต้องลุ้นกันว่า เราจะเจอปลาชนิดไหนบ้าง เพราะตอนนี้หนึ่งวันนี้เราโดนฝน
อากาศปิด
สองน้ำขึ้น ปัญหาคือถ้าปลาเจอฝนและน้ำเปลี่ยนเนี่ย การที่ได้ตัวจะยากหน่อย โดยปกติแล้วก็จะเจอแทบทุกปลาครับ ปลารับแขกทั่วไป
โอกระมัง
ครับผมตะโกกกระมังสวาย ครับถ้าดวงดีของน้าๆก็คือจะเป็นปลาม้าปลาบู ครับปลาเนื้อดี
เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองติดต่อน้าเอกเข้ามาครับ
ครับเข้าไปดูที่หน้าเฟซได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เราแปะหน้าเฟซไว้
ครับ
ในคลิปแล้วกัน
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นที่หน้าเฟซให้ครับ
ไปงั้นตอนนี้เราตีเบ็ดกันหมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวรอประกอบไปอีก 2 ชั่วโมงครับ
เหลือ <laughs> เหลือกรอบเบ็ดนิดหน่อย นี่ฮะ บรรยากาศ
มันดูภาพความ
อันนี้เมนูให้เลือก
มีบ้างบนอ่ะ
หอมแกงส้มนะ ครับ เนี่ยถ่ายเนี่ย
หั่นหมูยัง ไม่ได้หั่น
ได้ปลานี่แล้ว ปลาลาบแล้ว
เพิ่งลงกัน
นี่ครับ ตัวแรกของ
เฮ้ยปลาอะไรปลาพรม
เฮ้ยแบบผมเหรอ
ฮะ
ผมอ่ะ
ผมอยากมันหมู
ปลาพรมนะครับ
ผมอ่ะ
ใช่เปล่า
นี่
อะไรวะกินมันหมู
นี่
เฮ้ยปลาผมอยู่เลยเว้ย
ผมใหญ่เลย
นี่ครับ
ได้แต่กัน
ใหญ่เป้งเลยครับ ตัวแรก
ตัวแรกมาแล้ว
ผมมีมือกล้องแล้ว
เองเฮ้ยตะโกกว่ะ
ขอต้องบอกเลยครับ ฮะ
เฮ้ยกระมังว่ะขอได้ไหมเนี่ย
อะไร
กระมัง
กะละมังรับแขกเข้ามาแล้วครับ
นี่ครับได้อีกตัวครับ
แก้เหงาปลาแก้เหงาครับ
โชว์กล้องอ่ะ
เฮ้ยหามันหมูนี่มันดีจริงๆ
เดี๋ยวนะรอตั้งนานดูได้แต่
แค่โยกพันมาทางนี้เพื่อจะ
ซุ่มนั่งซุ่มตรงไหน
ไซส์ปลาเค็มครับผม อยากกินปลาเค็มก็ต้องกิน ปลาดีกว่ามั้ง
แล้วสองทุ่มกันมาลงใช่ไหม
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย
ยี่ห้อ อะไร
สายสิบก่อน
ซัมซุงพี่ไก่ ซัมซุง ขาย 8,900
ตัวไม่น่าติดเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เอาใส่เกลือได้
ก๊อกสองนี่ก๊อกสอง
ตายแล้วแหละไอตัวเนี้ย
ตาย
ตายเรือไปเห็น
โอ้โหสังกวาดปะน่ะ
แรงเขียวนี่ของใคร
วาดสังกวาดใส่เกลือได้
ไอ้ป๊อปเหมือนตีได้
ใส่เกลือได้ใส่เกลือได้ฮะ
ดูนะครับ
เฮ้ยเอาแหมเอา
ไซส์
มีไซส์ด้วย
มีไซส์ด้วยอะไรเฮ้ยมีใหญ่อะเนี่ย
ไซส์3 โลเลย
เฮ้ยแกว่งมาเลยแกว่งมาเลย
ไหนอะ
นู่น
เห็น
โอ้พี่เก่งวัดด้วยแล้วจะออก
ครับ
แล้วออกไงวะเนี่ย
ยังไงล่ะเนี่ย ทะเลาะกันก่อน
แล้วมือเก่าทั้งคู่เลยมือเก่าทั้งคู่เลย
โอ้โหขอชมหน่อยครับ
ไม่บอกว่าจะปล่อยแล้วก็ไม่รู้จะปล่อยนี่ไม่เดี๋ยวนี้โป้งเมื่อกี้เนี่ย
มันวัดอย่างกับปลาขีด
โอ้เขาปากทั้งคู่เลย
มาแล้วเก่งมา
เอาเลย
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
เขาปากทั้งคู่เลย
โอ้โห
ใกล้ๆข้างหน้าน่ะยืดยืดยืดแสดงกำมังมันติดอยู่ก่อน
นี่
แล้วปผมมาโชว์กำลัง
<laughs> สวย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 
จริงเหรอ คนเอาน้อยหน่อยก็ได้
เก่งเลี้ยงสวยเลย
โอ้โหเก่งมาตีตรงนี้นี่หว่า
ก็อยู่แค่ตรงนี้ไง มีปะเนี่ย
ก็ปลาใหญ่
กำมัง
มันเป็นไซส์โลไปละฮะ
เฮ้ยแก
ก็แห่ก็แห่ก็แห่
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยนะ
โอ้โห
ปลาอยู่นี่เนี่ยคนปล่อยปลาเนี่ย
อยู่คนละทีม
เอาล่อสายนู้นมาด้วยได้หนักเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตะโกกตะโกก โอ้โหอะไรกันเป็นยวงเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาเลย แล้วเอาขึ้นมา
ขึ้นเลย
โอ้ยปลาแถบไอ้เหี้ย
โอ้โหตะกร้อกี่ตัวเนี่ย
ได้มาสองสายสามสาย้
โอ
ได้ปลา3ตัวเลย
โอ้ อะไร โอ้
เฮ้ยตะกู ดึงย้อนโอ้ยอีกมือนึงก็แทบมาไก่
อะไรอยู่น่ะ
อยู่มาโอ้โหตัวใจต้องขาด
เฮ้ยปลาต้อยเว้ย
เฮ้ยปล่อยไป
เฮ้ยมาสร้อยนะ
ต้อยหรือตะโกก
ตะโกกเล็กปล่อยไป
ต้อยหรือตะโกกตะโกกเล็ก
ตะโกกเล็กไม่ให้เขาเล็กกิน
เฮ้ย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 เล็กแล้ว
เฮ้ยเก่งผูกมาปะวะ
โอ้โหเอาคู่เลยมา
ฮะเก่งดึงมาเปล่า
เก่งดึงมาเปล่า
คู่เลย
เปล่าไปไม่ถึง
เฮ้ยได้ว่ะมีได้ว่ะ
โอ้เขาอยู่แค่นี้เอง
ไหนไหนไหน
นี่อ่ะ
โอ้โหเอา
อ้าวไอ้เก่งเขาวัดแป๊บเดียวขึ้นแล้วเรา
เออเก่งเดียว
โอ้โหเอามา
แพ้แพ้
เออ
แพ้แพ้
ไหนเอาเรามาเทียบกันหน่อยมาเทียบกันหน่อย
3 โลเลยเนี่ย
โอ้โห
3 โลเลยพี่แดน
เฮ้ยกินสองอันเลยอ่ะ
โอ้โห
ที่มันติดอยู่หรือเปล่าตัวเนี้ยนะ
ไหนวะก๊อฟ นู่นลงมาทางโรงงานเราอะ
ถามว่าหลุดหรืออยู่
อยู่แผลมันเลย
วัดตัวปิวเลย
แผลไอ้ฟ้าเปล่า เฮ้ยจานเลี้ยงไซส์นี้ไปเหรอ
โอ้โห
ไตคิวยาวแล้วไต
เฮ้ย
ขอแบบเป็นลูกปิงปองทำเป็นลูกกระตามีหูเลยนะ
คิวยาวแล้วเนี่ย
อ่ะพอไป
สายจิ๋วต้องออกให้ทันสวย
เราตีแค่ตรงนี้
พอแล้วพอแล้วตีแค่นี้
นี่แหละ
เราตีแค่ตรงนี้
ไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง
กลางร่องสัมภาษณ์ทำให้แหวกแนวคนอื่นอ่ะ
คนอื่นบอกดูแค่ดูแค่5 วิดีโอปิดเถอะ
เฮ้ยลงไปสัมภาษณ์ในน้ำไหมแบบ
ไม่รู้แต่โลนต้องได้บินอะโลนอะ
อยู่ไหม
อยู่
อะไรอยู่
มีไซส์อ่ะ
อะ
อยู่
อะไรล่ะ
ไซส์อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่ประมาณ2.5 ขีดอ่ะ
เฮ้ยฝนตกนี่หว่า
เนี่ยอยู่ในปลายน้ำเนี่ยวิ่งล่อนเลยนะ
ไหนอะ
เนี่ย
เอาสายใครเข้ามา
เออเว้ยมีเว้ยมีเว้ยเว้ย
เฮ้ยตะโก
นึก นึกว่าวัดไม่อยู่
ไอ้กระมังไอ้อะไรเนี่ย
กำมังไซส์ดี
ไปทางไหนดีเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้นะ
ได้ของตลอดเลย
เยี่ยมจะมีอะไรหรือเชือกหรืออะไร
ไหนไม่ดูไอ้ตัวนี้ดูตัวนี้
แรงจริง
ฮะโกกวะ
งานคุณไม่มีทำแล้วคุณไม่มีหลักทรัพย์เนี่ยการขอนะปอเปล่าเนี่ย
ใช่
มันต้องมีหลักทรัพย์
ฮะ
มันดึงแรงจังวะใช่
เข้าใจป่ะ จะไม่คือมีงานทำอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีหลักทรัพย์
อ๋อกระแหทอง
เพราะว่าดึงแรงมากเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้คู่เลย
เพราะหลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นตัวค้ำประกันเราเวลาเราของ
หัวชนกันพอดีเลย
ไอ้กระแหหรือว่าแทนเอาไปเลี้ยงเปล่า
ฮะ ไหนดูตัวก่อน
โอ้ยตัวดีตัวสวยด้วย
ไอ้เหี้ยสวยตัวนี้
เฮ้ยสวยวะ
ทองเนี่ย
ฝังไว้ก่อนเขาก่อน
สีสวยวะ
แล้วก็หลุดตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อวานเกือบพลาดแล้ว
ตั้งนานดูไหน
ล้างก่อนล้างสะอาดก่อน
อ้าวโหล้างอย่างดีเลยไหน
เฮ้ยอย่างนี้หมานะเนี่ย
โอ้โหมีชะด้วย
จบเลยคันกู
ไหนโชว์หน่อย
เฮ้ยปาล์มมันได้นมแล้ว
โอ้โหใคร
นี่หมดไปแล้ว 2
โอ้โห
ถึงสลางเกงในเลยเหรอมาแพเนี้ย
นี่ลูกค้าวันนั้นได้ยกทรงแล้วก็ได้ยี่สก
เดือนที่แล้วเดือนสุดท้าย หวานหน่อยเฮ้ยขึ้นแท่นหน่อยขึ้นแท่นหน่อย
ไม่เอาไม่เปิดหวานอายเขาเฮ้ย
ยืนบนแท่นนี่
ไหน
นี่ไงตะโกเฮ้ย
ไหน
ไอ้นั่นนี่ว่าหวายไอ้นี่ไอ้
ไหวน้อง
ไหนไหน
ดองไอ้ดองไอ้ดองโอ้ย
เฮ้ยอ
เฮ้ยอะไรวะสวายดีกว่าสวาย
เอามา
ปาล์มโชว์ดิ หน้ากล้องดิ
สวายได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยโอ้โหใสสวยว่ะ
แหม
เอ้ยสวายใส่ยูวะ
เหมือนใส่ยูเลยว่ะหัวแหลม
สวาย
ใส่ยูมีหนวดเปล่า
ฮะ
มีหนวดด้วย
สวาย
มีฟันเปล่าถ้าใส่ยูไม่มีฟัน
ก็ใส่อยู่ตัวเหลือง
รูดดู
ต้องให้ล้วงปากเลยไหม
เออ
ไหน
ใหญ่ไหม ป๋าบอกใหญ่ไหมตัวนี้ไม่
โบก
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ต่ำกว่า โลครึ่งเอา เสียแล้ว
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
เล่นกับผมได้เลยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ใหญ่จริง
สวายปะวะ
ใหญ่
เอาเบียร์ขวดนึง
เล่นกับผมเลยเนี่ย
เอากูเอาไม่เกินโลครึ่ง
ใหญ่ต้องขึ้นข้างบน
ผมเล่นเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวปาล์มไอ้
โอเค ถ้าเกินโลครึ่งเป็นมึง
ปาล์ มชินุเบอร์3นะ
ป๋าค่อยเล่นค่อยเล่นจินุมันไอ้นี่เดี๋ยวง้าง
มึงเล่นโลครึ่งนะ โอเคได้ช่างได้ช่างอาจารย์ที่ช่างมีเปล่า
ซ้ายหวานหน่อย นี่
โอเคโลครึ่งเป็นหอยปาล์ม
เกินตัวนี้เกิน
อ้าว
ถ้าต่ำกว่าโลครึ่งเป็นกูนะ
อ้าวได้
แล้วโลครึ่งของผมเอากลับบ้านนะ
โอเคแม่ไปทำ
เฮ้ยเกี่ยวข้างมันหรือเปล่า
ไหนอะ
ใหญ่จริง
ตะโกกว่ะ
ไม่ใช่สวาย
สวายป่ะ
ปากกาเหรอ
สวาย
สวายป่ะ
ถ้าตะโกกวิ่งแล้ว
ตะผมเปล่า
ผมเล่นปากกา
เฮีย
โอ้ยหวายสวายสวายค่อยๆเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
สวาย
น้ำบานน้ำบาน
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
บอกน้ำบาน
เฮ้ยติด
เฮ้ยคันนี้เก็บไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นมาเลยเล่นมาเลย
เทโพ
เทโพวะ
เทโพ
ถามอยู่นู้นเลย
ไม่ได้เลยเขาคล่อมสาย
โอ้ยเทโพเฮ้ยไม่มีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์เทโพอ่ะ
หางมันดำๆไง
ปา
ยายาปล่อย
ปาล์มชีนูนะ
ไปก่อน
ปล่อยมันก่อนไอ้คันที่พันอ่ะปล่อยเลย
เฮ้ยเทโพว่ะเหี้ย
หัว
เทโพจริงด้วยของดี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  มาหน่อยลูกมาหน่อย
ให้มันยอมเลย
เฮ้ยมีสิทธิ์โลกว่าว่ะ
ตัวเนี้ย
โอ้ผมดูสองว่ะผมว่าสองว่ะ
เฮ้ย
จานกระทุ้งเลยไหม
จริงเปล่า
จานกระทุ้งที่ฟาวเลยนะ
ผมอยากรู้อะผมว่าโลกว่าแต่เกินโลครึ่งป่ะไม่รู้
เอาอยู่นะ
เอาปะ
สวย ชู
มึงเล่นก็รู้แล้ว
ดีน้ำหนัก
อะไร
จิ้มไปนี่เลยลวกจิ้ม
โอ้ยปลามันขึ้นไปทั้ง2 โลเนี่ยมันถึงเลข2เลยเนี่ย2 โล
แขนซ้ายผมไม่ถนัดเลยมันปวด
2 โล
เออ
2 โลไอ้ปลาไม่เหี้ยเหี้ยตะลุโลครึ่งไอ้เหี้ย2 โล เพราะเพื่อนอยู่นั้นบอกปลาพอ
เห็นป่ะนะ
โลสี่ผมก็ได้
ใช้มันไอ้เหี้ยตัวใหญ่
ผมบอกว่าเล่นโลเกินโลครึ่ง
ถ้าไม่เกินโลครึ่งใคร
ผมเล่นโลครึ่งนี่มันเกิน
ถ้าโลสี่ไม่เกินไง
โลสี่ก็เกิน
เกินยังไง
แต่ปลามาโล7
เมื่อกี้ไอ้ได้ถ่ายคลิปไหมตัวใหญ่
ตายดิ
ครบมีครบเลย
ยวบเลยเห็นอยู่
โดนเราไปไหน
เปิดคลิปได้เปิดคลิป
ไม่หลุดไม่หลุดไปไกลช้าๆเบ็ดไม่ต้องงัดเออไม่ต้องงัดไม่ต้องงัดเออ ฮะ ฮะ
อยู่วัดทีแรกเข้าปากเลย
ไหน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 ละ
มานี่แล้ว
โกกวะ
โกก
เฮียถ้า
เฮ้ย
ตัวขาตัว
ไอ้นี่หน่อย
มีไซโล
ไก่นี่นะเบรกนั่นหน่อย
ไม่เบรกแล้ว
ฮะ
เฮ้ยเหมือนตัว
ฮะตักหน่อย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 
อุ้ยปลาตัวแค่นี้ผมไม่เยอะหรอกเวลา
ไหนอ่ะ ปล่อยมันเหนื่อยมันเงี้ย
ไหน โอ้ยแหม แหม เออโอ้โห
โอ้โห
งัดอย่างกับปลา10 โล
งัดเป็นจาน
เดี๋ยวคุยก่อน
เมื่อกี้ต้องเห็นตอนผักดิแทนไหนว่าติด
เห็นดิคนละ50 50
ผักดิแทนกระเด็นเลย
โทรศัพท์
หนังแม่งโคตรแรง สปีดแบบ
เฮ้ยเรา
ประพรมอีกแล้วเหรอแก๊งประพรมนี่มันไม่เลิกจริงๆ
ใช่ป่ะผมว่า
ใช่ ปิดคลิปพอดี
คือดีอยู่
โอ้ วันนี้ปิดคลิปกันด้วยผลงานของพวกเรา วันนี้ครับ นี่ ได้เทโพใหญ่มาหนึ่งตัว
ผมโกกแห
ตะพรมตะโกก
มัง ไอ้สวายตัวหนึ่ง
ไม่ใช่เนี่ยเอาฝั่งหน้าอย่างเดียว
หลากหลายหลากหลาย
ไม่เอา
ก็ คลิปหน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามผลงานของ Indy Fishing Thailand ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ นี่ครับผลงานของอินดี้
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ